ไปซื้อพระพุทธรูปมาองค์หนึ่ง ตั้งเอาไว้ไปซื้อพระไตรปิฎกมาตั้งคนมาบวชก็คนหนึ่งมันนั่งอยู่ข้างๆรูปหล่อก็ได้ แล้วก็มีพระรัตนตรัยมีพระรัตนตรัย ไม่สำเร็จประโยชน์อะไรนอกจากว่า เป็นพิธีรีตองทำให้สบายใจได้บ้าง ต่อให้ฉลองพระพุทธรูปสัก100 ครั้งฉลองพระไตรปิฎกสัก100 ครั้งมันก็ไม่มีขึ้นมาหรอกมันมีขึ้นมาไม่ได้หรอก มันไม่มีผลเป็นความสะอาดสว่างสงบไม่ได้ มันเรียกมันไม่เลื่อนมันไม่เลื่อนเพราะมันไม่รู้จักที่สูงไปกว่า ขอให้รู้จักพระรัตนตรัยที่แท้จริง ที่เป็นตัวจริง ทบทวนอีกทีว่าไม่ใช่คนคนนั้นคือพระพุทธเจ้า ฟังแล้วมันน่าหัว พระพุทธเจ้าไม่ใช่คนคนนั้น ไม่ใช่เด็กชายสิทธัตถะที่คลอดที่เมืองนั้นเป็นอย่างนั้นแล้วออกบวชตรัสรู้นิพพานไม่ใช่คนคนนั้น พระพุทธเจ้าคือปัญญาที่เห็นธรรมะ แจ่มแจ้งชัดเจนพอจะบอกสอนผู้อื่นได้ นี่ไม่เคยเกิดไม่เคยตายไม่เคย เปลี่ยนแปลงอะไรอยู่อย่างนั้นตลอดกาลลองปฏิบัติเถอะมันมีขึ้นมาในใจทันที ปฏิบัติให้ถูกต้องพระพุทธมีขึ้นมาในใจทันที เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นมันจะจำกัดอยู่ที่เด็กคนนั้นหรือคนคนนั้นที่เกิดออกมาแล้วออกบวชนั้น พระพุทธเจ้าที่แท้จริงไม่ประสูติไม่ตรัสรู้ไม่นิพพาน พูดอย่างนี้เขาด่า พระพุทธเจ้าที่แท้จริงไม่ได้ประสูติไม่ได้ตรัสรู้ไม่ได้นิพพานท่านเป็นนิรันดรเป็นอนันตกาล จิตที่รู้ธรรมะนะพระพุทธเจ้า อบรมจิตให้ดีเมื่อไรเกิดเมื่อนั้นแหละอบรมจิตให้ดีเมื่อไรเกิดเมื่อนั้นที่ไหนก็ได้ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้พูดกันอย่างนี้เลย อบรมจิตให้รู้ธรรมะเห็นธรรมะพระพุทธะก็มาทันที ปรากฏในจิตนั้นทันที นี่พระพุทธเจ้าพระองค์จริงไม่ใช่คนคนนั้น พระธรรมองค์จริงไม่ใช่สิ่งสิ่งนั้น ไม่ใช่ตู้พระไตรปิฎกไม่ใช่เสียงที่พูดอยู่บนธรรมาสน์นะ แต่เป็นความจริงของธรรมชาติ ที่รู้แล้วดับทุกข์ได้ พระสงฆ์ไม่ใช่บวชเหลืองๆโกนหัว แต่ผู้ที่ปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติเพื่อดับทุกข์โกนหัวก็ได้ไม่โกนหัวก็ได้หญิงก็ได้ชายก็ได้ นี่คือพระสงฆ์แหละพระสงฆ์ เอาแต่เนื้อแท้เอาแต่ใจความสำคัญในภายในก็เป็นอย่างนี้ เอาว่า พระพุทธะเป็นผู้บอกทางธรรมะตัวทางพระสงฆ์คือการเดินทางอย่างนี้ก็ได้ พระพุทธผู้ชี้ทางก็มีตัวทาง มีผู้เดินทาง ผู้จุดไฟให้มีแสงสว่างและใช้แสงสว่าง แต่ใจความสำคัญน่ะอยู่ที่บอก และสิ่งที่บอกแล้วก็ทำตาม ในสากลจักรวาลทั้งหมดในอนันตกาลทั้งหมดมันมีสิ่งนี้นะ อยากจะบอกให้ท่านได้ฟังได้ยินว่า พระรัตนตรัยในสากลจักรวาลในอนันตกาล มันมีผู้บอกมีสิ่งที่บอกและมีการทำตามคำบอกอยู่ทั้งนั้นนะ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ศาสนาไหนก็มีอย่างนี้ ผู้บอกผู้สิ่งที่บอกแล้วก็ทำตามคำบอก มันมีอยู่ทั่วไป ในจักรวาลแล้วก็มีอยู่ตลอดกาลนิรันดรเมื่อไรก็ได้จะต้องมีผู้บอก จะมีสิ่งที่บอกแล้วก็มีผู้ที่ปฏิบัติตามได้รับประโยชน์ เพียงแต่ว่ามันไม่เท่ากันมันไม่ขนาดเดียวกันหรือมันไม่ตรงกันในโดยเนื้อหาแต่ต้องมี ในโลกในจักรวาลนี้ไม่ขาดผู้บอกและสิ่งที่บอกและการทำตามคำบอก พระรัตนตรัยมีในสากลจักรวาล จำกัดให้แคบเข้ามาเฉพาะในพุทธศาสนาก็ผู้รู้เรื่องอริยสัจและบอก ความรู้เรื่องอริยมรรคมีองค์แปดนะเป็นสิ่งที่บอก ปฏิบัติแล้วดับทุกข์ได้นี่คือผู้ได้รับประโยชน์จากการบอก นี่คือตัวพระรัตนตรัยโดยเนื้อหาโดยสาระโดยใจความ ถึงพระรัตนตรัยก็หมายถึงว่ามันดับทุกข์ได้ ดับทุกข์ได้แล้วก็ พอใจแล้วก็ออกมาเองบอกออกมาเองว่าขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไม่ได้มีใครมาจ้างให้ถือให้ถึง ไม่มีใครมาชักมาจูงด้วยคำพูดเหล่านี้ แต่เดี๋ยวนี้จะทำอย่างไรได้เวลามันล่วงมาถึงขนาดนี้มันทำไม่เป็นทำไม่ถูกจะเอาเด็กมาเข้ามาใหม่ก็ต้อง ใช้พระรัตนตรัยแบบชักบอกก็เลยบอกให้ว่าตามนะ ก็เป็นพระรัตนตรัยชั้นที่บอกให้ว่าตาม พระรัตนตรัยชั้นที่สอนให้เคารพไปตามขนบธรรมเนียมประเพณี ให้เป็นสูงขึ้นไปจนถึงว่าปฏิบัติตามนั้นได้รับผล พระรัตนตรัยจึงมีอยู่หลายชั้นหลายระดับ แล้วก็มีพระรัตนตรัยอยู่ชั้นหนึ่งระดับหนึ่งซึ่ง ท่านทั้งหลายยังไม่รู้จัก พระรัตนตรัยซึ่งท่านทั้งหลายยังไม่รู้จัก มันดูถูกกันหน่อยไหม ว่าท่านทั้งหลายยังไม่รู้จักจริงหรือไม่จริงก็ดูเอง รู้จักแต่ชั้นแรกๆชั้นผิวๆชั้นที่ยังไม่รู้จักมันยังมีอยู่ เอาแล้วเป็นนั้นว่ามารู้จักกันเสียที ต้องรู้จักควรรู้จัก และรู้จักให้จนได้ พระรัตนตรัยที่ยังไม่รู้จัก มีการดับทุกข์ที่ไหนมีพระรัตนตรัยที่นั่น มีการเห็นธรรมที่ไหนมีพระรัตนตรัยที่นั่น พระพุทธเจ้าไม่ใช่ลูกใครหลานใครไม่เกิดไม่ตาย พระธรรมก็เหมือนกันไม่มีใครทำขึ้นมาได้เป็นของ ธรรมชาติเป็นของธรรมชาติไม่มีใครสร้างได้ทำได้ที่เขียนที่บันทึกนี่เป็นเรื่องบันทึกเรื่องของธรรมชาติ พระสงฆ์ก็อยู่ที่ปฏิบัติดับทุกข์ได้ ถ้ามีการเคลื่อนไหวที่จะดับทุกข์ได้แล้วก็มีพระสงฆ์ พระรัตนตรัยที่ยังไม่รู้จัก หรือรู้จักกันน้อยมารู้จักกันให้ถึงที่สุด เอาละเวลาที่ เหลืออยู่ต่อไปนี้ก็จะพูดถึง พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธะโดยเฉพาะ เพื่อประโยชน์กับลูกเด็กๆมากกว่าขอโอกาสหน่อย พระพุทธเจ้าบอกแล้วว่าไม่ได้ลูกใครหลานใครไม่ได้เกิดไม่ได้ตายมีนิรันดร แต่เดี๋ยวนี้มันมีพระพุทธเจ้าอีกชนิดหนึ่ง ปั้นขึ้นมาได้หล่อขึ้นมาได้ ปั้นพระพุทธรูปเป็นพระพุทธเจ้าเด็กๆก็ว่าพระพุทธเจ้าหล่อพระพุทธรูปขึ้นมา แล้วแถมเบิกพระเนตรให้พระพุทธเจ้าด้วย เก่งเท่าไหร่ ชาวบ้านนี่เบิกพระเนตรให้พระพุทธเจ้า เจิมให้พระพุทธเจ้านี่มันใหญ่กว่าพระพุทธเจ้านะเจิมพระพุทธรูปนี่มันต้องใหญ่กว่าพระพุทธเจ้า นี่พระพุทธะมาเป็นเรื่องประหลาดประหลาดนะ มาสมโพธิ แต่งตั้งให้เป็นพระพุทธเจ้า ที่จริงมันจะกินเหล้ามากกว่ามันสมโพธิ มันก็สมโพธิ ก้อนอิฐหรือทองเหลืองอะไรให้เป็นพระพุทธเจ้า มันทำพุทธาภิเษก มันเสกก้อนอิฐก้อนหินให้เป็นพระพุทธเจ้าพุทธาภิเษกพุทธาภิเษก เราไม่เข้าใจ นี่พระพุทธเจ้าถูกกระทำถึงขนาดนี้นะ พระพุทธเจ้านะ กำลังอยู่ในสภาพอย่างนี้